หิวในหอ อี พี นี้ขอเสนอเมนูสามชั้นคั่วพริกเกลือครับ วัตถุดิบก็มีดังนี้นะครับ เนื้อหมูสามชั้น กระเทียม พริกแดง ต้นหอม เกลือ น้ำตาล พริกไทย ขั้นตอนแรกนะครับ เรานำกระเทียมที่เราปอกเปลือกไว้แล้วมาสับนะครับ ตามด้วยพริกแดงครับผม แล้วก็นำต้นหอมมาซอยนะครับ จากนั้นก็นำเนื้อหมูสามชั้นมาหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำ เปิดเตา นำเนื้อหมูสามชั้นที่เราหั่นไว้ลงไปทอด ทอดโดยไม่ต้องใส่น้ำมันนะครับผม ทอดไปเรื่อยๆ จนน้ำมันออกจากหมู และหมูมีสีเหลืองกรอบน่ารับประทาน พอได้ที่แล้วก็นำหมูสามชั้นขึ้นไปพักไว้นะครับ ส่วนน้ำมันที่เหลือจากการทอด เราก็เก็บไว้สามารถใช้ประกอบอาหารเมนูอื่นได้นะครับผม นำเนื้อหมูที่เราพักไว้ลงกระทะอีกรอบหนึ่งนะครับ ตามด้วยกระเทียม ผัดให้มีกลิ่นหอมแล้วก็มีสีเหลืองเลยนะครับ ตามด้วยพริกแดง เราจะปรุงรสด้วยน้ำตาล เกลือ แล้วก็พริกไทยครับ จากนั้นเราก็คลุกเคล้า ปิดท้ายด้วยต้นหอม ตักใส่จาน พร้อมเสิร์ฟแล้วครับกับเมนูสามชั้นคั่วพริกเกลือ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้รายการหิวในหอด้วยนะครับ